สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ James Cook and Taste ลองทำลองกินนะครับวันนี้ผมมีเมนูง่ายๆที่อยากทานและอยากลองทำนะครับนั่นก็คือเนื้อผัดพริกไทยดำนะครับส่วนผสมมีอะไรบ้างอยู่ตรงนี้เลยครับ ส่วนผสมที่ผมใช้เป็นไฮไลท์ก็เป็นเนื้อวากิวนะครับ เป็นเนื้อไทยวากิวนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นหอมหัวใหญ่นะครับพริกสามสีนะครับบ้านเราก็เรียกพริกหยวกนี่แหละนะครับเขียวส้มแดงนะครับวันนี้ผมใช้นะครับกระเทียม แล้วก็มีที่ผมหั่นไว้ทำซอสผมใส่พริกขี้หนูด้วยนะครับแล้วก็ต้นหอมแล้วก็ไฮไลท์นะครับพริกไทยดำนะครับเดี๋ยวพริกไทยดำนี่เราจะเอามาคั่วก่อนนะครับ นี่นะครับ ชอบมากใส่มากนะครับ ชอบมากก็ใส่มากนะครับเพิ่มไปอีกนิดนึง นะครับ นะครับ หั่นก็ตามที่เราชอบเลย ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ นะครับ นะครับ ผมใช้เนื้อสองชิ้นนะครับประมาณ สี่ร้อยเกือบเกือบสี่ร้อยกรัม นะครับก่อนที่เราจะเอาเนื้อไป รวนนะครับ ผมจะใส่นี่นะครับเกลือทัฟเฟิลนะครับ ที่เนื้อหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอม หอมฟุ้ง ไปด้วยทัฟเฟิล อันนี้เม็ดพริกไทยเราได้แล้วนะครับ ผมก็เอามาใส่ครกเลย นะครับ แล้วก็เนื้อเอาไปรวน ก่อนนะครับ อะไรครับแล้วก็บดตอนร้อนๆนี่แหละครับ เอาละครับเรารวนเนื้อได้แล้วก็เอาแค่พอ ยังไม่ได้สุกมากนะครับ นี่นะครับอุ้ย กระเด็น นะครับแล้วผมก็เอาพริก ขี้หนูกับพริกชี้ฟ้า มาใส่ตำลงไปในพริกไทยนี้ด้วยเลยนะครับ เอาละครับใส่กระเทียมลงไปด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้ขั้นตอนผมจะทำน้ำซอสนะครับ นี่นะครับ พริกไทยพริกกระเทียมเรา ครับเราไปผัดน้ำมันเราหน่อย ผัดให้หอมเลยนะครับ หอมแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ สักสามช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย ซอสเรา ได้แล้วนะครับผมตั้งพักไว้ประมาณนี้ก่อน เราก็จะเริ่มผัดแล้วนะครับ น้ำซอสเราได้แล้ว นะครับผมก็เอากระเทียมลงไปเลยนะครับ ได้ที่ผมใส่หอมลงไปนะครับ แล้วก็พริกสามสีเรานะครับ ครับแล้วผมก็ใส่ ซอสพริกไทยดำลงไปเลยนะครับ แล้วผมก็ใส่เนื้อลงไปเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยเหล้าจีนหน่อยนะครับ ครับแล้วก็ต้นหอมเรา เรียบร้อยครับผมเนื้อผัดพริกไทยดำเรานะครับ นี่นะครับ สีสันน่ารับประทาน อื้อหือกลิ่นนี่หอมฟุ้งเลย นะครับเอาลงอย่างนี้ไปเลย นี่ อื้อหือกลิ่นหอม พร้อมรับประทานครับผมข้าวร้อนๆนะครับ เรียบร้อยครับผมเนื้อผัดพริกไทยดำเรานะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเมนูที่ผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะครับที่ช่อง James Cook and Taste ลองทำลองกินนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าครั้งหน้าผมจะเอาเมนูอะไรมาลองทำครับผม